สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่พูดถึงบังแจ็คหลังจับมืออัจฉริยะเข้าพบผู้การไซเบอร์วันที่ เจ็ด มิถุนายนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้พานางภนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อชี้แจงกรณีที่บังแจ็คปล่อยภาพที่กู้คืนมาได้จากโทรศัพท์มือถือของแตงโมจากนั้นประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนางภนิดาได้เดินทางมาถึงกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมกับบอกสั้นๆว่าวันนี้ไม่มีความกังวลที่ต้องมาให้ปากคำยังมีความเชื่อมั่นในตัวบังแจ็คเนื่องจากเป็นคนอัธยาศัยดีและมีเพื่อนในประเทศไทยอยู่เยอะก่อนจะเดินควงแขนนายอัจฉริยะเข้าไปพบพนักงานสอบสวนโดยมีพลตำรวจโทกรชัยสอบปากคำด้วยตนเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ